อย่าหาทำ ครูชินจัง วอน เอฟ ซี อย่าทำแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับกายังอยู่ในความเคลื่อนไหวของนะครับ ทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ โดยเฉพาะตัวช่องของผมเองนะครับ จะเน้นพิเศษนะครับ นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็เกี่ยวกับศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกบุคลากรในค่ายโตเกียวมิวสิกมีเรื่องเล็กเรื่องน้อย ผมก็นำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้อยู่ประจำล่ะครับ ล่าสุดครับได้ไปเห็นความเคลื่อนไหวของหนึ่งในผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ นั่นก็คือครูชินจังนะครับ ในอิริยาบถนะครับ ถ้าเห็นการทำงานของครูชินจังนะครับ เพิ่นสิรับผิดชอบนะครับ ในเรื่องของฉากแสงสีเสียง และก็เวที นะครับ นั่นคือหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งของครูชินจัง อย่าลืมครับ คนในองค์กรของค่ายโตเกียวมิวสิก บ่ว่า แต่ละคนนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ บ่ต่ำกว่า สองถึงสาม หน้าที่นะครับ ยกตัวอย่างครูชินจังเนี่ยนะครับ นอกจากเป็นศิลปินแล้ว อีกหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือเพิ่นเป็นผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็ดูแล ด้านเวทีนะครับ หลายคนครับที่มีความสามารถนะครับ ในค่ายโตเกียวมิวสิกต่างมีหน้าที่ต่างมีวาระแตกต่างกันไปครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม นำเสนอความเคลื่อนไหวของครูชินจังในอิริยาบถที่เพิ่นได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มของเพิ่นล่ะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่ล่ะ บ่ฮักบ่ติดตาม บ่ว่านะครับ แต่ไปส่วนคนอื่น คนนั้นคนนี้ให้เลิกติดตามศิลปิน ส่วนแล้วก็เว้าเสียๆให้หาย อันนี้ไม่ถูกนะ บ่น่านักเลยบ่น่า ไม่น่ารักเลย เออ มันก็สิคาบเกี่ยวล่ะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเหตุการณ์นี้ มันจะใช่น้องชอปเปอร์หรือเปล่านะครับ ซึ่ง คอมเมนต์นะครับ ใต้โพสต์นี้ของครูชินจัง ครูชินจังเพิ่นก็มาอธิบายชัดเจนว่า ไม่ใช่ น้องชอปเปอร์นะครับ ที่เพิ่นได้มีการขออนุญาตบอร์ดลง อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ก็บ่ฮู้ล่ะครับว่าครูชินจังได้ไปเห็น เอฟ ซี กลุ่มไหนนะครับหรือใครที่มีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่า เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละศิลปินมันก็มีหลายกลุ่มนะครับในค่ายโตเกียวมิวสิกแต่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกคนก็จุดศูนย์ร่วมกับ support ค่ายเป็นนำกันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ครูชินจังเพิ่นเว้าข้างต้นนี่มันก็บ่น่ารักอีหลีล่ะครับนะครับศิลปินทุกคนเขาก็มีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับเขาเชียร์ศิลปินคนนี้แล้วศิลปินคนอื่นเขาก็ยังอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกเขาก็ยังอยู่ในการบริหารงานของบอร์ดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฉะนั้นอย่าไปแบ่งแยกครับอย่าไปส่วนคนนั้นอย่าไปส่วนคนนี้ไปเว้าให้เขาบ่ดีเขาเป็นจักสันเขาเป็นจักสี่บ่คือครับนะครับถ้าเชียร์ศิลปินคนนี้แล้วเฮาก็ support เขาแล้วก็ support ทางองค์กรเขานำ support ทางผู้บริหารเขานำทุกคนทำได้ครับแต่ว่าการกระทำแบบนี้นะครับที่ครูชินจังเพิ่นได้เอ่ยถึงนี่ผมว่ามันบ่โอเคครับนะครับถ้าจะโยงหรือจะมีหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งฝากฟังของน้ำน้ำอูมเองนะครับหรือแม้กระทั่งน้องชอปเปอร์เองนะครับปัญหาเหล่านี้ล่ะครับ เอฟ ซี ครับผู้บริหารอย่าคิดว่าเพิ่นสินิ่งนะครับเพิ่นต้องมีการแก้ไขเพิ่นต้องมีการสะสางปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วอย่าอาศัยช่วงนี้ครับเป็นพวกปั่นพวกเสียบไปให้เขาสร้างศิลปินคนนั้นอย่าไปติดตามศิลปินคนนี้อย่าเฮ็ดครับ เอฟ ซี ถ้าฮักโตเกียวมิวสิกฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหลายบ้านหลายด้อมนะครับที่ผมได้เข้าไปสัมผัสนี่ทุกคนน่าฮักนะครับหลายบ้านบ่ว่าจะเป็นของน้องลีโอน้องซี่แกมหรือแม้กระทั่งน้องยูรินะครับทุกบ้านน่ารักมากๆนะครับรวมถึงศิลปินที่ผมได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับนั่นก็คือของน้องสแตมแต่ก็ของน้องกล้วยเปรมกมลผมก็เข้าไปสัมผัสทุกคนน่ารักมากครับเบ้าจาการสนับสนุนที่ตัวศิลปินที่ตัวเองเชียร์เฮามีเล็กมีน้อยเฮากะ support ซอยเพิ่นพอได้ออก เป็นกำลังใจให้ศิลปินที่เฮาฮักที่เฮาเชียร์ ฉะนั้นแล้ว การที่บ่ฮักเขาแล้ว บ่ติดตามเขาแล้ว บ่ว่ากันแต่อย่าไปชวนคนอื่นให้มีแนวความคิดคือเจ้าของ นะครับแล้วบอกเขาไปเลิกติดตามมันบ่โอเคครับ นะครับ ถึง แม้จะเป็นนะครับอีกเรื่องเล่าอีกเรื่องเล่านึงอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นกรณีน้องชอปเปอร์นะครับที่ได้มีการลงจากโตเกียวมิวสิกไปนั่น มันก็เป็นเส้นทางของน้องครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายโตเกียวมิวสิกก็ส่งกำลังใจ ให้น้องได้ไปอยู่ในเส้นทางที่น้องเลือกทุกคนไม่มีเส้นทางที่แตกต่างกันครับ อย่าไปว่าน้องว่าอ่าเป็นหยังรับปากแล้วว่าสิบ่หนีจากบอสบ่จะบ่หนีจากค่ายโตเกียวมิวสิก คนเฮาชีวิตนะครับมันแตกต่างกันครับ บริบทน้องเลือกเส้นทางที่น้องคิดว่าดี นะครับ การทำงานคือกันครับ เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่ปรากฏสิ่งที่ครูชินจังเพิ่นได้มีการนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มของเพิ่นนี่ นะครับให้ เอฟ ซี ไต่ตองดีๆครับคนที่มีแนวความคิดแบบนี้ ผมเชื่อว่าเพิ่นกลับไปเมืองไปเห็นข้อมูลมาล่ะว่ากลุ่มใดไผเป็นคนซักส่วนกันคือมาเว้าแบบนี้ มันสร้างความบ่สบายอกบ่สบายใจให้ทีมผู้บริหารเพิ่นครับรวมถึงตัวศิลปินเอง นะครับอย่าไปตีปาหน้าใส่ อย่าไปโน้มน้าวความคิดคนอื่นให้มาเป็นความคิดของเจ้าของโดยการชักชวน ตามที่ครูชินจังเพิ่นว่านี่แหละครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้พินิจพิจารณา มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับประเด็นเรื่องเล่าเรื่องเล่านี้นะครับผมมาขยายความให้ เอฟ ซี ได้ฟังให้ เอฟ ซี ใช้ วิจารณญาณคิดวิเคราะห์แยกแยะเอานะครับ เฮา support ค่ายเฮา support ศิลปิน แบบใดให้มีความสุข คอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้ อำลาพาจาก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ